วิธีการฝึกแบบนี้เป็นข้อห้ามสำหรับคนขลาด การฝึกแบบนี้เป็นข้อต้องห้ามสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนขี้ขลาดตาขาว จิตยังไม่แข็งแกร่ง ไม่ให้ไปฝึกในป่าช้า สุสาน หรือที่เปลี่ยว ที่ไม่มีคนคอยควบคุม เพราะเมื่อพบเห็นเหตุการณ์น่ากลัวแล้ว จะตั้งสติไม่อยู่ ถึงกับเป็นบ้าได้ ให้ศึกษาเพิ่มเติม วิธีพอกกายทิพย์ในภาวะตกใจ จึงขอแนะนำว่า เมื่อพบเหตุการณ์นั้นเข้า ใจไม่สู้ ปราบไม่อยู่ ไม่ต้องตกใจ ทำใจดีๆ ไม่ให้ลุกจากที่นั่ง ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วคลายออกจากสมาธิอย่างช้าๆ ไม่เข้าสู่การภาวนาด้วยการหลับตาอีก ลืมตาไว้ เดินจงกรม แผ่เมตตา หรือหาทางทำที่ต้องออกกำลังกายให้เหนื่อย จนรวมสมาธิไม่ติด ไม่นิ่งสงบ จิตใจยังคงมุ่งว้าวุ่นกับงาน เมื่อนั้น จิตใจก็จะไม่หวนกลับไปนึกคิดปรุงแต่งภาพ หรือเสียงที่พบในนิมิตนั้นอีก รอจนกว่าข้ามวัน หรือไปปรึกษาอาจารย์ผู้ควบคุม แล้วค่อยมาฝึกต่อ วิธีส่งจิตเข้าไปสัมผัสกับนิมิต รูป เสียง เมื่อเราฝึกจิตแล้ว เกิดพบเห็นนิมิตภาพเหล่านั้น จนเป็นของเคยชิน เหมือนนายพราน ผู้ฝึกการเดินป่าจนคล่องแล้ว ก็จะเกิดความเคยชินกับความเงียบวังเวงที่น่ากลัว แม้พบเห็นสัตว์ร้ายต่างๆก็ไม่กลัว สามารถตั้งสติมั่นอยู่กับตัว มีปัญญาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา โดยหลบหลีกหรือกำจัดภัยนั้นได้ เมื่อนั้น จงปล่อยจิตออกไปสัมผัสกับเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่นั้น ด้วยการตั้งสติสัมปชัญญะให้มั่นคงทนอยู่กับตัวไม่หลงไหล ประมาทกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนถอนตัวไม่ขึ้น แล้วส่งจิตใจความนึกคิด เข้าไปเสริมที่ภาพนั้นมากขึ้น พยายามบังคับให้ภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น ตั้งสติ แล้วส่งจิตใจเข้าไปคลุกคลี ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการศึกษาเรื่องราวในอดีต ปัจจุบัน อนาคตได้ดี แต่ทั้งนี้ พึงสำรวมจิตระวัง แล้วตั้งสติพร้อมวิจารณญาณที่สมบูรณ์ ด้วยการทบทวน ตรึกตรอง หาเหตุผลอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ด่วนตัดสินปักใจเชื่อแน่สนิท และอย่าไปปรุงแต่ง ขยายเรื่องราวในนิมิตให้มากจนเกินขอบเขต จะทำให้ลืมตัวจนเสียสติได้ เป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกหลุมอันตราย เพราะนิมิตเหล่านั้นมีทั้งจริงและไม่จริง ที่เหล่ามารสามารถเนรมิตขึ้นมาหลอกหลอนเราได้ ด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญมาที่ไม่ได้คิดหวังดีต่อคนอื่น ตามวิสัยของวิญญาณที่มีโทสะจริตอยู่ในอนุสัย